เนี่ยมันเป็นดีไซน์ของทาง 4D Car Audio เองหรือเปล่าครับ
ใช่ครับผมตัวเนี้ยเราดีไซน์ขึ้นมาเองเป็น format ของเราเลย
แล้วในส่วนพวกพนักหมอนอิงหมอนพิงเนี่ยเป็นที่ดีไซน์พิเศษหรือเปล่าครับ
ใช่ครับผมดีไซน์ตามสรีระของ ลูกค้าแต่ละท่านเลยนะครับ
ครับ อ๋อลำโพงก็ยังคงเน้นในรูปแบบนะครับที่ไม่มีการ สะท้อนกลับมาฟังนะครับก็เป็นลำโพงในรูปแบบของการฟังแบบตรงไปตรงมานะครับเป็นแบบ direct sound นะครับ ก็ ถือได้ว่าการใส่ลำโพงในระดับรถที่เป็น high-end นั้นนะครับก็ คงไม่เน้นที่จะติดลำโพงหลายจุดใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ก็มี front มี rear นะครับก็ ตำแหน่งฟังนั้นก็คงเอาใจในตำแหน่งที่เรานั่งกันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับเป็น center ครับเป็น center
ครับครับ ครับก็ถือได้ว่า คำว่า high-end นั้นนะครับผมเชื่ออย่างยิ่งนะครับว่า ในทุกๆท่านที่มีหัวใจ ของคำว่า ไฮไฟนะครับไฮไฟนั้นก็คือหมายถึงว่าหูมนุษย์นั้นตอบสนองจาก 20 เฮิรตซ์ถึง 20,000 เฮิรตซ์นะครับ ก็ คนที่รัก คุณภาพนะครับก็คงจะต้องทราบกันดีว่าเครื่องเสียงที่ดีนั้นจะต้องตอบสนองในย่านความถี่ที่หูมนุษย์ตอบสนองได้ก็คือ 20 ถึง 20,000 เฮิรตซ์นะครับ ส่วนในเรื่องของ character เสียงนั้นนะครับก็เป็นที่แน่นอนครับมนุษย์นั้นการฟังเสียงนั้น เมื่อต่างวัยก็จะตอบสนองเสียงที่ไม่เหมือนกันอย่างเช่นว่า คนอยู่ในวัยอายุ 20 นั้นก็จะตอบสนอง ในความถี่ 1,000 เฮิรตซ์ได้ดีนะครับ คนเมื่อเกินอายุ 40 แล้วความถี่ 1,000 เฮิรตซ์ก็จะ drop ลงนะครับก็จะสังเกตได้ว่าหลายๆท่านก็ เมื่ออายุเยอะขึ้นก็มักจะเปิดเสียงกลางมากขึ้นนะครับ การดีไซน์เครื่องเสียงนั้นจึงต้องมี processor นะครับในการที่จะชดเชยเสียง สำหรับ วัยของคนนะครับ เราคงหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับว่าการฟังเครื่องเสียงนั้น ควรระลึกถึงคำว่าหลักแพทยศาสตร์นะครับเพราะว่า รูปรสกลิ่นและเสียงนั้น มนุษย์นั้นเปลี่ยนแปลงโดยที่ มิได้ตั้งใจนะครับซึ่งมนุษย์เราก็ทุกๆคนก็จะรู้สึกได้ว่าเอ๊ะทำไมเรากินเผ็ดไม่ได้ตอนเด็กนะครับแล้วทำไม ถึงวัยที่โตขึ้นก็กินเผ็ดได้แล้วแก่ไปก็กินเผ็ดไม่ได้นะครับหรือเช่นสายตาเรานะครับ ตอนเด็กๆเราสายตาสั้นนะครับแก่ๆมาสายตายาวนะครับก็เปลี่ยนแปลงไปโดยที่เราไม่ทันได้นึกนะครับ ในเรื่องของ จมูกก็เช่นเดียวกันนะครับ และก็เราวันนี้เราพูดในเรื่องของเสียงนะครับก็ เป็นที่ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเสียงที่ตอบสนองกับหูมนุษย์นั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันนะครับ ในเรื่องของเสียงนั้นนะครับก็จะมี เรื่องของความถี่นะครับเรื่องของ sensitivity นะครับและก็เรื่องของ character นะครับหรือว่าสไตล์การฟังนะครับซึ่ง Low mid high นั้น วัยของหูมนุษย์ และก็รสนิยมหูมนุษย์นั้นก็แตกต่างกัน ซึ่ง ทุกคนตอบสนองไม่เหมือนกันอย่างแน่นอนนะครับ การเรียนรู้เสียงนั้นเรียนรู้จากการปลูกฝังหรือเรียนรู้จากรสนิยมตนเองที่เกิดขึ้นโดยที่ เขาเรียกว่า common sense ใช่ไหมครับคุณก้อง
ครับผม
คือเราเหมือนกันหลายๆคนที่ฟังภาษา ต่างชาติไม่ออก
ครับ
แต่ก็รู้สึกว่ามันเพราะพริ้งได้
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช้ความรู้สึก
มันเป็นความรู้สึกที่เราตอบสนองนะครับ
ใช้ความ
ในเรื่องของเสียงเพลงก็
ครับผม
คงไม่จำเป็นต้องรู้ภาษานะครับ
ครับผม
เราได้ยินน้ำเสียงของเสียงเพลงดนตรีที่เป็นคลาสสิกเราก็รู้สึกฟังแล้วสบายใจสบายหูนะครับ
ครับ ครับ
ก็เป็นเรื่องราว เขาเรียกว่าเรื่องราวบริสุทธิ์ที่เกิดขึ้นกับคนทุกๆคนโดยที่ไม่ได้ตั้งใจเปรียบเสมือนกับ เรา ไม่ได้รู้ว่า ผู้หญิงคนนี้สวยด้วยเหตุผลอันใดนะครับ แต่งไม่แต่งเราไม่รู้ แต่เรารู้ว่าดูแล้วถูกชะตาประมาณนั้นใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับผม
เปรียบเสมือนการทานอาหารก็เช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
เราแตะลิ้นแล้วอร่อยเราไม่รู้ทำมันยังไงหรอก
ครับ
ใช่ไหมครับ
แต่เรารับรู้ได้
เรารับรู้ได้นะครับ ก็เปรียบเปยกับเสียงได้เช่นเดียวกันใช่ไหมครับคุณก้องว่า
ใช่ครับ
เสียงนั้นเนี่ย เราฟังแล้วถูกหู เราไม่รู้ที่มาว่ามันมาจากอะไรหรือลำโพงแบรนด์อะไรใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม
อันนี้ก็คือเรียกมันว่ามันเป็นเสียงบริสุทธิ์ได้ไหม
ได้ครับได้
นะครับ มันเป็นเสียงบริสุทธิ์ซึ่งเราไม่รู้ความเป็นมาถูกแพงไม่รู้อะแต่ฟังแล้วโอ้โหถูกใจถูกใจโดนเลยนะครับ
ถูกใจ ครับผม
ก็นี่เป็นเรื่องราวนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างคงไม่ใช่เรื่องฟลุกนะครับ ที่จะทำให้ ตอบสนอง หูเราได้นะครับ เครื่องเสียงที่ดีนั้นนะครับ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเราฟังกี่ครั้งกี่ครั้งก็ดีนะครับ เครื่องเสียงมีอยู่มากมายนะครับ ปัจจุบันนี้โดยเฉพาะสินค้าจากดินแดนสนธยานะครับ ก็เป็นสินค้าที่มาแล้วกระหน่ำราคาถูกนะครับ รูปลักษณ์ออกมาสวยงามนะครับ เป็นที่ทราบกันนะครับว่าสินค้าเหล่านี้นะครับ บางทีเราไม่ต้องถูกใช้ก็เสื่อมสภาพไปโดยอัตโนมัติได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่ง คำว่าลำโพงนะครับลำโพงนั้นก็จะมี ในรูปแบบ หลักๆนะครับ ก็จะมีแม่เหล็กไว้คอยนะครับกรวยลำโพงนะครับ เรามาพูดถึงหลักๆกันเลยนะครับ ว่าในเรื่องราวของลำโพงนั้นนะครับคำว่าแม่เหล็กนะครับ แม่เหล็กปัจจุบันนี้นะครับ ก็เป็นที่ยอมรับกันนะครับ เป็นสากลทั่วโลกนะครับว่า แม่เหล็กคำว่าแม่เหล็กชั่วคราว กับแม่เหล็กกึ่งถาวร หรือแม่เหล็กถาวรนั้นนะครับ การทำงานจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ เพราะว่าแม่เหล็ก ชั่วคราวนั้นก็คือ แม่เหล็กชาร์จนะครับแม่เหล็กชาร์จ distortion จะเกิดหลังจาก 10 นาทีหรือ 20 นาทีหรือ 1 ชั่วโมงนะครับ ก็จะ distortion ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับแม่เหล็กถาวรนั้นจะมีความต่างกันนะครับ คุณก้องครับ
ครับผม
ผมพูดคำว่า แม่เหล็กชั่วคราว
ครับ
นึกถึงอะไรชั่วคราวบ้างหรือเปล่าครับ
ก็
คำว่าชั่วคราวชั่วคราว
ชั่วคราวนี่คือ ใช้ได้แป๊บเดียวครับใช้ได้แป๊บเดียวชั่วคราวคือใช้ได้แป๊บเดียว
<laughs> ใช้ได้แป๊บเดียว <laughs> นะครับ นะครับถ้าเราไปอยู่อพาร์ตเมนต์ก็ถือว่ากึ่งถาวรใช่ไหมครับ
กึ่งถาวรครับ
ครับ
อ่า
ถ้าคุณก้องมีบ้านแล้วก็ถือว่า
ถาวร
ถาวรแล้วนะครับ
ครับผม
ก็คงเปรียบเทียบได้นะครับว่าคำว่าชั่วคราว
ได้ครับ ก็
กึ่งถาวรกับถาวรนะครับ
ครับ ครับผม
ก็อันนี้เราพูดกันสนุกๆนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างแน่นอน มันต้องมีที่มานะครับ ของดีนั้นนะครับก็ คงจะอยู่กับเรานะครับ เปรียบเสมือนกับเรา มีภรรยาที่เพียบพร้อมสวยเพียบพร้อมทุกอย่างนะครับ เราก็คงจะอยู่กันได้นาน